กราบเรียนท่านประธานรัฐสภา และสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน ดิฉันนางอภิรดี ตันตราภรณ์ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา และประธานคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภา ดิฉันขอสนับสนุน การเข้าเป็นภาคีความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ RCEP ปัจจุบันโลกเรากำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ความเชื่อมโยงของปัจจัยต่างๆทำให้โลกของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ ส่งผลให้ห่วงโซ่อุปทานของโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงในช่วงของสงครามการค้าที่ผ่านมา เกิดความท้าทายอย่างรุนแรง และส่งผลกระทบต่อการมีการนำมามาตรการกีดกันและการปกป้องทางการค้า รูปแบบต่างๆ เพื่อคุ้มครองอุตสาหกรรมและการจ้างงานภายในประเทศ ปัจจุบันนี้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจโลกไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงการค้าสินค้า การค้าบริการและการลงทุนอีกต่อไป แต่ยังครอบคลุมการค้าในรูปแบบใหม่ ได้แก่ รูปแบบการค้าแบบดิจิทัล และยังรวมถึงผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคที่ทวีความรุนแรงขึ้น ทำให้ประเทศต่างๆเดินหน้าสู่การรวมกลุ่ม การค้าแบบภูมิภาค เพื่อสร้างพันธมิตรทางเศรษฐกิจการค้า และสนับสนุนการสร้างห่วงโซ่การผลิตในภูมิภาคให้มากขึ้น ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันขอเรียนว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ RCEP จะมีผลบังคับใช้ เนื่องจากความตกลงฉบับนี้มีเนื้อหาที่ทันสมัย มีมาตรฐานและมีคุณภาพสูง บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน นอกจากนี้ความตกลง RCEP ยังมีเนื้อหาครอบคลุมประเด็นทางการค้าที่กว้างขวาง รวมทั้งมีการขยายหรือต่อยอดในเรื่องต่างๆ จากข้อตกลงเขตการค้าเสรีที่ไทยเคยมีมาในอดีต เช่น 1. เรื่องการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งถือเป็นการค้ารูปแบบใหม่ที่เป็นที่นิยมอย่างมากในขณะนี้ ความตกลงฉบับนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกทางการค้า และเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการทำธุรกิจให้มากขึ้น 2. เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา ความตกลงฉบับนี้กำหนดหลักเกณฑ์การคุ้มครองและการบังคับใช้สิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาของสมาชิกทุกประเทศ ให้มีมาตรฐานเดียวกัน และสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก ในการป้องปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในรูปแบบต่างๆ และแม้ว่าในส่วนนี้ความตกลงอาเซบจะกำหนดให้ประเทศสมาชิก ซึ่งรวมถึงประเทศไทย ต้องเข้าเป็นภาคีความตกลงระหว่างประเทศด้านทรัพย์สินทางปัญญา เพิ่มเติมอีก2ฉบับ คือสนธิสัญญาว่าด้วยลิขสิทธิ์ขององค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก และ สนธิสัญญาว่าด้วยการแสดงและสิ่งบันทึกเสียงขององค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก โดยมีระยะเวลาในการปรับตัวถึง 3 ปี ซึ่งขณะนี้ร่างแก้ไขกฎหมายสิทธิบัตร ร่างแก้ไขกฎหมายลิขสิทธิ์ ในประเด็นนี้อยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณาของรัฐสภาแห่งนี้ด้วยเช่นกัน และที่สำคัญข้อบทเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาในความตกลงอาเซบ ยังคงยืนยันสิทธิของประเทศไทยที่จะใช้มาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านสาธารณสุขของประเทศ หรือเรื่องของการบังคับใช้สิทธิบัตรยา ดิฉันเชื่อว่าความตกลงอาเซบจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยเพิ่มพูนมูลค่าการค้าของไทยอย่างมีนัยสำคัญ จากเดิมในปี 62 การค้าของไทยกว่าครึ่ง พึ่งพาตลาดขนาดใหญ่ของสมาชิกอาเซบทั้ง 15 ประเทศ จำนวน 2.75 แสนล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็น57%ของการค้ารวมของประเทศไทย โดยไทยส่งออกไปยังสมาชิกอาเซบจำนวน 1.33 แสนล้านเหรียญสหรัฐ หรือ54%ของการส่งออกของไทยไปตลาดโลก และไทยยังนำเข้าจากสมาชิกอาเซบจำนวน 1.41 แสนล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็น60%ของการนำเข้าของไทยจากโลก ซึ่งจากสถิติการค้าที่กล่าวมาข้างต้น แสดงให้เห็นถึงโอกาสที่มาพร้อมกับประโยชน์ ทั้งในด้านการลดต้นทุนและการเพิ่มประสิทธิภาพในภาคการผลิตและการส่งออก และจะช่วยส่งเสริมบทบาทของไทยในฐานะห่วงโซ่การผลิตที่สำคัญของภูมิภาคนี้ด้วย ดิฉันขอเรียนว่ารัฐบาลได้มีมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการเปิดเสรีทางการค้า ทั้งด้านของกองทุน สนับสนุนประสิทธิภาพการผลิตทางด้านการเกษตร และทางด้านการค้าภาคการผลิตและภาคการบริการ ดิฉันจึงขอสนับสนุนการเข้าเป็นภาคีความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ